สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้นะคะก็จะพามาชมประวัติของพิมรี่พายนะคะหรือพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์พิมรี่พายแรกเกิดมีชื่อจริงว่าจิตราสนองเกียรติต่อมาเปลี่ยนเป็นปิยนุชพิมวันปาริพัฒน์สรันรัตน์จนกระทั่งเปลี่ยนครั้งสุดท้ายปัจจุบันใช้ชื่อและนามสกุลว่าพิมลดาพรเบญจวัฒนพัฒน์ส่วนชื่อพิมรี่พายเธอตั้งมาจากความชอบพิมรี่พายชอบแพรรี่พายอมตาจิตตเสนีแฟชั่นไอดอลและบิวตี้กูรูคนดังนั่นเองปัจจุบันพิมรี่พายมีอายุ สามสิบ ปีเป็นสาวเชื้อสายใต้คุณพ่อเป็นชาวชุมพรคุณแม่เป็นชาวนครศรีธรรมราชแต่เธอเกิดที่นนทบุรีพิมรี่พายเคยศึกษาที่โรงเรียนวัดเจ้ามูลด้านชีวิตการทำงานพิมรี่พายด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่มีอาชีพค้าขายทำให้เธอซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆก่อนหน้านี้เธอเป็นแม่ค้าขายของตามตลาดนัดจากนั้นมาเปิดเพจพิมรี่พายขายทุกอย่างไลฟ์สดขายสินค้าตั้งแต่เครื่องสำอางน้ำหอมน้ำพริกขนมเครื่องรางของขลังทัวร์และอื่นๆด้วยสไตล์การขายที่เป็นเอกลักษณ์ขายไปด่าไปใส่มุกตลกทำให้เพจของเธอมีลูกค้าและมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆรวมถึงทำรายการทางช่อง YouTube พิมรี่พายที่มีคนกดติดตามเกือบสามล้านคนขณะนี้เธอมีทีมงานกว่า แปดสิบ ชีวิตในการขายของออนไลน์และยังเปิดบริษัทพิมรี่พายคอสเมติกจำกัดอีกด้วยปัจจุบันเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์และยูทูบเบอร์คนดังที่ไม่มีใครไม่รู้จักเธอนอกจากนี้พิมรี่พายยังชิมลางงานในวงการบันเทิงด้วยการเดินตามความฝันในฐานะศิลปินมีเพลงเป็นของตัวเองเป็นครั้งแรกในชีวิตอย่างเพลงอย่านะคะที่มีเนื้อหาเจ็บๆคันๆมาพร้อมกับท่าเต้นแซ่บๆโดยมีกอล์ฟ Fucking Hero และบอดแคสต์อยู่เบื้องหลังเพลงนี้ด้วยสไตล์เพลงที่โดดเด่นทำให้เพลงนี้มียอดวิวถึง ยี่สิบห้า ล้านวิวภายในระยะเวลาไม่ถึงเดือนเรียกว่าได้รับกระแสตอบรับเกินคาดมากๆเลยค่ะด้านชีวิตส่วนตัวพิมรี่พายเผยว่าเธอทำศัลยกรรมครั้งแรกตอนอายุ สิบแปด ปีตอนนั้นเรียนอยู่ชั้นม หก อดีตเคยชื่นชอบการต่อยมวยตั้งแต่อายุ เจ็ดถึงสิบสี่ ปีจนเริ่มโตเป็นสาวเลยเลิกต่อยมวยพร้อมเผยสเปคของหนุ่มว่าชอบผู้ชายตัวใหญ่ทรงผมสกินเฮดและชอบคนฉลาดปัจจุบันเธอมีคนรู้ใจแล้วแต่เจ้าตัวขอไม่เปิดเผย เธอเล่าต่ออีกว่ากว่าจะสวยจนงานเข้ารัวๆอย่างทุกวันนี้ เธอเคยผ่านการศัลยกรรมมานับไม่ถ้วน หมดเงินนับล้านไม่ว่าจะทำแว็กหน้าผาก เก็บรายผม ฉีดไขมันหน้าผากสักคิ้ว ทำจมูกปากกระจับ ตัดปีกจมูกกรีดตา ทำหางตา ดอลลี่อาย ฉีดคาง ทำหน้าอกเรียกว่าสวยได้ดังใจ ส่วนเรื่องรอยสักเต็มตัวนั้นเธอเปิดใจว่าถ้าหากย้อนเวลากลับไปจะไม่สักเพราะตอนนั้นยังเด็กเลยไม่ได้คิดถึงวันข้างหน้า ด้านชีวิตครอบครัวของพิมรี่พายยอมรับว่าเธอมีลูกสองคน คนละพ่อชื่อน้องฟาเดลอายุแปดขวบและน้องโซเฟียอายุห้าขวบ นอกจากนี้พิมรี่พายขึ้นชื่อว่าเป็นสาวกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่มากๆ เธอให้คุณพ่อเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ ด้านชีวิตเพื่อสังคม พิมรี่พายเป็นอีกหนึ่งไอดอลคุณภาพที่คนยากจนที่ขาดแคลน ขาดโอกาสมองว่าเธอเป็นนางฟ้าของพวกเขา เนื่องจากพักหลังนี้เธอเริ่มหันมาตอบแทนสังคมในแรงเท่าที่เธอทำได้ไม่ว่าจะเป็นนำเงินจากการขายของมาซื้อของบริจาค ตระเวนมอบจักรยานและแจกข้าวของเครื่องใช้ให้คนขาดแคลน มอบเงินทำบุญให้กับมูลนิธิธรรมานุรักษ์ เป็นค่าเทอมเด็กทั้งโรงเรียนรุ่นน้องวัดเจ้ามูล ล่าสุดเธอควักกระเป๋ากว่าครึ่งล้าน เพื่อไปช่วยเหลือเด็กดอยที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติเรียกว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่แรงที่สุดในนาทีนี้